เดินไปเลยเวียเดินไปยาวข้างหลังนู่นเลย เดินไปเดินไปตรงไปเลย
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
ไปไปเรื่อยๆอืมไปเรื่อยๆคันที่สิบอย่าวิ่ง
เจ็ดแล้วใช่ไหม
เดินปกติ เวียจำไว้นะสามสามสามสี่ สามสิบสามสามสิบสี่เลขที่นั่งอ่ะ คันที่สิบไปอีก โน่นตรงที่ลุงยืนนั่นน่ะ ไม่ต้องวิ่งเดินปกตินี่แหละ รีบเดินในใน เดินข้างใน เวียจับมือน้อง ไปเดินไปที่ลุงเลย อย่าวิ่งอย่าวิ่งบอกว่าเดิน ไปเลี้ยวเข้าไปเลย เข้าไปเข้าไป สามสามสามสี่ครับ ไปเข้าไปเวียดูด้วยเบอร์สามสามสามสี่อ่ะ ลองมองดูซิไหน
สามสามสี่
ตรงนี้เหรอ อ่าใช่โอเคสามสามสามสี่ อ่านั่งค่ะ
แม่ไปตาไว
เออแป๊บเดียว
เดินข้างกันด้วย
โอเคไหม
มาเอาอันนี้ไว้ไหน